สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KOT Channel ครับ KOT Channel ก็ในคลิปนี้นะครับ เราก็อยู่ในเกม Onmyoji Server Global นะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงการอัปเดตนะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับผม มาดูกันว่าอัปเดตรอบนี้นี่มีอะไรใหม่บ้างนะครับ ก็หลักๆเลยก็จะเป็นกิจกรรมเฟสสองนะ แล้วก็จะมีบางส่วนนะครับผม แล้วก็มี skin เด็ดๆอยู่สาม skin ใหม่นะครับผม โอเค มีอัปเดตอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับกิจกรรมแรกนะครับ เฟสสองนะครับของตัว Heian Kyo Feast Food Fest นะ มาแล้วนะครับผมนี่นะ Happy Akuya Feast นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวของ Happy Akuya Feast นะ ก็จะแบ่งเป็น สอง ช่วงนะครับผมก็คือตั้งแต่ แปดโมงจนถึง สิบโมงนะแล้วก็สองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับผม ระยะเวลากิจกรรมนะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด หลังอัปเดตนะครับผมจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับผม ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าตัวของสองตัวของไอ้ Happy ยาคุยะ Happy Akuya Fest นะ Feast เนี่ยมันจะแบ่งเป็น สอง ช่วงนะ ก็ Downtown เนี่ยคือเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ซูโม่ทานุกิก็คือที่เพิ่มออกมาคือตรงนี้นะ นี่คือซูโม่ทานุกินะครับผม ก็อันแรกเลยก็จะเป็นตัวของบอสนะนะครับ collecting invite นะครับผม Happy Akuya Tanuki Invite นะครับผมก็ซูโม่ทานุกิโซนนะซูโม่ทานุกิโซนก็คือตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงนะครับ เป็นเวลาไทยนะ จนถึง แปดโมงนะ แล้วก็ หนึ่งทุ่มจนถึง สองทุ่มนะครับผม เวลาไทยนะครับผม ก็ตัวของเนี้ยตัวของกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นการตีบอสรวมพลังกันอ่าเป็นการตีบอสนะคล้ายบอสโลกนะครับ ใช้ทีมมาตีบอสโลกเลยนะครับบนโบบอสนะครับผม ก็สู้กับเจ้าซูโม่ทานุกินะครับผม ตัวคลิปวิดีโอ ของการที่สู้กับซูโม่ทานุกิผมได้โพสต์ไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัว i ไว้ให้นะครับผมก็ไปดูทีมกันได้นะ เป็นทีมที่ผมทำนะผมที่จริงก็มันจะมีช่วงของคะแนนตันตันด้วยนะ ก็ประมาณ หนึ่งแสนเหรียญนะครับผม ก็ตอนที่เราไปเนี่ยเราก็จะได้ตัวของในบุโทรินะครับผมอินไว้นะครับ จะได้ สามสิบ ชิ้นต่อวันนะ ก็ในการที่จะเข้าเนี่ยต้องมีกิลก่อนนะ เพราะว่าตัวหัวกิลจะเป็นคนเปิดนะครับผมก็เขาบอกว่าต้องจะไม่รับการเข้านะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้จอยกิลนะ ถ้าเกิดออกกิลในช่วงนี้นะครับ Your invite will be clear นะคือหายไปเลยนะ ก็อย่าเพิ่งออกกิลกันนะครับช่วงนี้ปะไปดูช่วงที่สองนะครับผม Starting Happy Akuya Feast นะ ตั้งแต่ แปดโมงจนถึง สิบโมง แล้วก็ สองทุ่มถึง สี่ทุ่มนะครับผม ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆตัวของอ่าเทศกาลอาหารของกิลของกิลนะครับผม ก็ให้ คนระดับ Leader หรือว่า Officer เนี่ยเป็นคนเปิดให้นะ ก็จะเป็น Friendship Feast นะ Courtyard Feast แล้วก็ Tasting Feast นะครับผม ก็มีแบบ จะอ่าพวกอาหารอะไรพวกเนี้ยมี Seafood Planter นะ Almond Food Fish Cake อะไรพวกนี้นะครับผมก็จะมี เนี่ยเป็นอาหารเทศกาลอาหารนะครับผมต้องให้หัวกิวเป็นคนเปิดนะ ก็หลักๆคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมีตัวของ Celebration Feast นะครับผม ก็จะได้ตัวของ Special Dish นะ เมื่อเราทำการ อ่า แบบอ่า กินอาหารตัวที่เป็นแบบ จานโปรดนะครับ อย่างเช่นของอ่า อะไรนะ ของตัวของอินุงามิก็จะเป็นตัวของเรียวเมงราเมงอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะได้จานโปรดด้วยนะถ้าเป็น Special Dish นะครับผม ต่อไปเป็นตัวของ Guild Draft นะ Guild Draft ก็เหมือนกับว่า <laughs> คือ Happy Akuya เนี่ยทานุกิจะให้จะเลือกเราอะเลือกคนในกิลนะ มาสองคนนะครับผมแล้วก็มาสู้กันแล้วก็เป็น Draft Duel อะ แล้วก็แบบสู้สู้สู้กันอะแล้วก็พนันคล้ายๆแบบพนันย่อมๆนะครับผมคล้ายๆคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะก็คือ เป็นแบบกินฮาๆสนุกสนุกอะไรพวกนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอ่ากิจที่ต่อจากตัว Guild Draft นะครับ อันนี้เป็นต่อต่อกันนะ ของ Happy Akuya Survey นะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวของ Happy Akuya ก็ระยะเวลาตั้งแต่ สิบเจ็ดจนถึง ยี่สิบห้า นะ ก็อย่าลืมมาเล่นกันได้นะครับผมหลักๆเลยก็เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับกิลเป็นหลักเลยนะครับผมได้มาจะเป็น Draft Duel กิลนะเทศกาลอาหารกิลแล้วก็ตัวของตีทานุกิยักษ์กิลนะครับผมก็เหมือนแบบตีบอสกิลธรรมดาอะไรพวกนี้แบบหลักๆก็กิล เป็นหลักเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะ ตัวเฟสที่สองนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับอัปเดตที่สองนะ ตัวของอัปเดตที่สองเนี่ยจะเป็น ตัวของนี่เลยนะ skin มาแล้วนะครับผมอ่า Face Song นะ เป็น skin แบบ อ่า ยังไงเขาเรียกว่า ละครเวทีนะครับ skin ละครเวทีนะ ซึ่งตัวจริงที่จริงตัว skin skin อะมีราคาแพงมากเลยนะ อย่างเช่นตัวของอุบูเมะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อุเอ่อทามาโมโนมาเอะนะครับผม เอ เอส อาร์ นะ skin ตัวละครเนี่ย เนี่ยก็จะเป็นพวกบอกวิธีนะครับผม ทุกๆครั้งนะ อันนี้เขาจะมีบอกนะ อันนี้นะครับ กิอุ quest นะเนี่ยถ้าเกิดเราครบ talisman ครบหนึ่งร้อยก็ได้อัมเบอร์เซียนะครับผมก็เอามาเล่นกิจกรรมนี้นะ ซึ่ง เขาบอกว่าเป็นกิจกรรมเปย์นะครับสำหรับสายเปย์นะที่อยากได้ skin ต่างๆของทั้งสามคนนี้นะไม่ว่าจะเป็น เอส พี อิบารากิโดจินะครับผม Inferno อิบารากิโดจินะ เอส เอส อาร์ นะครับผมชูเทนโดจินะแล้วก็ เอส เอส อาร์ ทาโมโมะโนะไอนะครับผมเป็น skin limited นะ
たとえ姿が変わっても心は変わらん。
ราคาแพงกว่า skin หยกม่วงธรรมดานะครับผมคล้ายๆอ่าซูซาบิของเรานะครับซูซาบิพี่ฮวงของเราก็พี่ซูซาบิเนี่ยก็มีเคยมี skin ประเภทนี้มาแล้วนะรอบหนึ่งนะ มีกิจเปิดป้ายอยู่นะครับ ก็ หลักๆเลยก็คือให้เราเลือกจากอันนี้ก่อนนะอย่างเช่นอันนี้ผมเลือกเป็นหนึ่ง สองนะแล้วก็มาดามนะฮะ แล้วก็อันนี้นะ อ่า ผมก็จะเลือกอันนี้เป็นสามแล้วก็อันนี้สองใช่ไหมผมก็เลือกม้าดำแล้วกันนะเพราะว่าที่ว่าม้าดำน่าจะใช้กว่านะครับผมโอเค อ่าอันนี้ก็จะเป็นให้เราซื้อนะราคาสิบ หยกม่วงนะก็ตีเป็นอันนึงก็ประมาณสามสิบบาทนะครับผมตีเป็นราคาแบบเลขกลมๆนะประมาณสามสิบ สามสิบสามบาทนะสามสิบเอ็ด สามสิบสามบาทอะไรพวกเนี้ยประมาณนี้นะ สำหรับอันนี้อันนี้ผมคิดเบสจากแพ็คเล็กนะครับผม อันนี้ก็หนึ่งอันสองอันก็สี่สิบเอ้ยสองอันก็ยี่สิบอย่างนี้นะหยกม่วงนะครับผมก็มีเวลาสิบสี่วันนะซึ่ง ถ้าเราเปิดป้ายไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆเปิดตึ้ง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 นะถ้าเกิดเราเปิดครบหมดนะ อ่า มันก็จะทำการ reset อันนี้ใหม่หมดนะครับหรือหรือถ้าเพื่อนๆต้องการ reset รายวันอันนี้ก็จะ reset ได้นะแต่นี้ก็ รอไปนะครับสิบแปดชั่วโมงนะครับผมอย่างเช่นบางคนที่แบบเอ้ยได้ฝั่งนี้หมดแล้วอะ ก็อ่ะเราเราสนแต่ฝั่งเนี้ย ใช่ไหมแบบเอ้ยเราสนแค่เนี้ยเราไม่ได้มีอยากอยากได้ skin ของพี่เกสักเท่าไหร่นะก็ไม่ต้องมาสนใจนะผมอย่างของผมเนี่ย ใครที่แบบอยากได้อยากได้ skin พี่แกอะอย่างผมเนี่ยอันนี้ต้องรีนะไม่ได้นะอันนี้อันนี้ผมรี อันนี้ผมจะรี <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่า อย่างแรกเลยผมไม่มีตัวไผ่ใช่ไหม อ่าอ่าตัวไผ่นะครับผม คือ เนี่ยต้องให้ได้ยี่สิบสี่อันน่ะ อย่างเช่นแบบอันเนี้ยยี่สิบสี่อันใช่ไหม ก็คืออันเนี้ยอันหนึ่งสองสามสี่ สิบสองใช่ไหมอันนี้ฝั่งนี้สิบสองนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งก็สิบสองนะถ้าเกิดเปิดครบหมดเนี่ยก็จะได้พิเศษนะหนึ่งร้อย นะแบบบูชูตแล้วก็อันนี้เฟสซองกรอบนะครับผมแล้วก็ไอตัวหนึ่งร้อยแบมบูชูตเนี่ยแล้วก็เอาไปแลกอันนี้อีกทีนึงนะ ตัวของไฟฟอกสตีลนะครับผมซึ่งเท่าที่ผมได้ได้ยินมานะอ่าตัวของอันนี้จะยังอยู่ตลอดนะครับผมถึงแม้ว่าจะเปิดครบแล้วนะ เราจะเพิ่มเป็น multiple เรื่อยๆนะ อ่า เราไปดูกิจ เราไปดูแบบไอ้นี่ดีกว่านะครับ อ่าเนี่ยเขาบอกว่า ยี่สิบสี่ Ambrosia given to Tennoji ก็จะได้ receive bamboo shoot which can be exchanged for more reward นะ ก็คือตัว bamboo shoot ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ for more reward นั่นเองนะ อ่า อย่างนี้นะครับผม ระดับก็จะมี สิบ ครั้งนะ อย่างเช่นรอบแรกเนี่ยได้ หนึ่งร้อย bamboo shoot ใช่ไหม รอบที่สองได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ รอบที่สาม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพิ่มทีละ ห้า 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 ไปเรื่อยๆนะ จนถึงสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ bamboo shoot นะครับผม ที่ครั้งที่ สิบเอ็ด นะ สิบเอ็ด เป็นต้นไปก็จะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชัวร์ๆเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ ชัวร์ๆตรงที่เป็นไอ้ตัวนี้นะ อ่า อันนี้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ห้า หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ถามว่าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ อันนี้ผมก็แล้วแต่ดวงอะจริงๆนะ คืออย่างเช่นแบบ อ่ะผมอย่างเงี้ย รอบเนี้ยเปิดมาไม่ได้เลย ไม่ได้ตัวของ bamboo shoot เลย บางคนที่แบบเขาไม่ได้สนใจไอ้พวกเนี้ย คือก็จะผ่านไปเลยนะ รอ refresh เลย เพื่อไม่ให้เป็นการแบบเสียไอ้ตัวเนี่ยเหล้าอ่ะ แต่สำหรับใครที่แบบเออช่างมันไม่ได้ต้องการไอ้ตัว bamboo shoot นี่เพื่อเอา skin เท่าไหร่แบบมีอะไรมีอะไรก็เปิดไปก็แบบอ่ะเปิดได้อ้าว skill จตุมาออกเว้ยอันนี้ออกเว้ยอันนี้ออกอันไหนออกอันไหนอยากได้ออกแล้วอ่ะรอ refresh แล้วกัน refresh เพราะว่าไอ้ป้ายเทาก็ไม่มีอะไรอยากได้อย่างเงี้ยก็แล้วแต่งบแล้วก็แล้วแต่ดวงของทุกคนนะครับผมแต่ว่าที่ประมาณประมาณนะที่ผมคำนวณดูนะถ้าแบบไม่ได้เกลือแบบเฮ้ยทุกรอบ bamboo shoot ไม่ออกเลยนะทุกรอบ bamboo shoot ไม่ออกเลยนะครับผมแล้วก็ตัวเปิดป้ายเนี่ยยี่สิบสี่ครั้งใช่ไหมแล้วก็ในการแลกนั้นสามร้อยนะก็เปิดไปประมาณสองครั้งกว่าๆครับคือมันจะมีที่แบบโชคดีโชคดีหน่อยที่ได้ bamboo shoot อยู่ในเนี้ยสี่สิบห้านะอันนี้ก็ชื่อโชคดีนะครับผมอย่างได้สี่สิบห้ามาสองรอบอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดอันเนี้ยหนึ่งร้อยแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยก็จะเป็นสองร้อยยี่สิบนะแล้วก็บวกอีกสี่สิบห้า สองรอบเนี่ยก็จะเป็นเก้าสิบก็เป็นสามร้อยสิบได้หนึ่ง skin พอดีนะหนึ่ง skin ใช้เท่าไหร่นะถ้ารีบนะครับผมก็สองร้อยสี่สิบหยกม่วงตีเป็นสองร้อยสี่สิบหยกม่วงสองครั้งก็สี่ร้อยแปดสิบหยกม่วงนะครับผมสี่ร้อยแปดสิบหยกม่วงเนี่ยอ่าถ้าคิดตามแพ็คที่เฉลี่ยแบบแพ็คที่แพงที่สุดนะและอันนี้ตีผมตีเป็นลกตัวตัวเลขกลมๆให้นะครับผมสองร้อยสี่สิบหยกม่วงนะอ่าสามสิบนะก็แปดนะครับแปดอ่าแปดคูณเก้านะฮะก็เอ้ยไม่ใช่สิ ก็ประมาณเอ่อ เกือบ หนึ่งพันนะนะ อันนี้ผมตีแล้วกลมๆเลยแบบ เพราะว่าหลายๆคนคงจะไม่โชคดีแบบ สี่สิบห้า สองรอบอย่างเงี้ยหรอกนะ <laughs> อย่างของผมก็ยังโชคร้ายเลยอ่ะเนี่ยเห็นไหมเป็นบูชูไม่ออกเลยเห็นไหมก็ต้องรอ refresh นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัว bamboo shoot ตัวของไอ้เหล้าเนี่ยเราสามารถหาจากตัวของไอ้นี่ได้อย่างที่ผมบอกนะ อ่าตัวของ Talisman Pass นะครับผม ซึ่งมันจะให้ทั้งหมดเนี่ยจากระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่ สิบเจ็ดจนถึง สามสิบ นะ ก็ประมาณ สิบสาม วันนะครับผม สิบสอง สิบสาม วัน ก็หลักๆเลยก็จะประมาณ สิบสาม ก็จะเปิดป้ายครบพอดีนะ แล้วก็ตัวบายอันนี้ก็เปิดได้นะ เนี่ยเขาจะบอกว่า แหลกให้หมดนะครับผม อะไรเงี้ย แล้วก็ Demon Encounter ก็ได้นะ อ่า อันนี้ Demon Encounter ก็ได้ อันนี้ผมก็ Demon Encounter ไปแล้ว เดี๋ยวมาดูว่า Demon Encounter เราได้เท่าไหร่นะ ทำไม่ใช่อันตรงนี้สิ อ่า Demon Encounter อ่า เนี่ย ได้หนึ่งอันใช่ไหม Demon Encounter รอบนี้ผมนะ แล้วก็ตัวของ Talisman Pass นะครับ จะได้ตัวอันนี้อีกหนึ่งอันก็เป็นสองนะ ก็คือเอาง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสเรื่องการได้ skin เพื่อนๆสามารถเปิดให้หมดได้อยู่แล้ว ถ้าเกิดทำภารกิจครบ เปิด Demon ครบ แล้วก็เปิดตัวของ อ่า Talisman Pass ครบนะครับ ทุกวันนะ ในช่วงเวลากิจกรรมได้แน่ๆนะครับผม อ่า ยี่สิบสี่ แผ่นป้ายนะ แล้วก็ได้กรอบแน่ๆนะครับผม ก็หนึ่งร้อย bamboo shoot นะ ตัวหนึ่งร้อย bamboo shoot เอาไปแลกอะไรได้บ้าง <laughs> ไม่ได้ เงิน นะ เงิน หรือว่ากรอบก็ได้นะครับ Face Chant นะ ตัว Face Chant ต่างกันยังไง อ่า <laughs> ต่างกันยังไงนะ เห็นไหมว่ากรอบนี้ธรรมดา ธรรมดา แต่ แต่ แต่กรอบสามร้อยขยับได้นะครับผม ขยับได้ นะ ก็ชั่งใจดูกันเองแล้วกันนะครับว่า เฮ้ย ต้องใช้งบเท่าไหร่นะ skin ประมาณเท่าไหร่ก็ ตีตีไว้อะ ผมคิดว่าพันหนึ่งอะได้นะครับผมหนึ่ง skin แน่ๆ นะ สามพัน มีโอกาสได้สาม skin นะครับผม สามพัน บาท ก็คือแพ็คใหญ่แพ็คหนึ่งเลยนะ ได้สาม อาจจะได้สาม skin นะครับผม ถ้าโชคดีหน่อยนะ แบบไม่ต้องรีบ่อยนะครับผม เพราะว่าถ้าถามว่า สามพัน เรามีหนึ่งร้อยใช่ไหม อย่างที่ผมคำนวณให้นะครับผม อันเนี้ยเขาบอกว่ารอบแรกมันหนึ่งร้อย ถ้าเกิดเราเปิดครบใช่ไหม อ่ะ เราเป็นหนึ่งร้อยนะครับผม บวกร้อยยี่สิบ บวกร้อยยี่สิบห้า บวกร้อยสามสิบ บวก ร้อยสามสิบห้า นะครับผม ก็เป็นหกร้อยสิบ นะ บวกร้อยสี่สิบ นะ บวกร้อยสี่สิบห้า แล้วบวกร้อยห้าสิบ นะครับผม ก็ หนึ่งพัน พอดีนะ ก็ตีตีเป็นประมาณแบบมา ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับผมที่ยังไม่ประมาณเก้ารอบอะนะที่เก้ารอบเพื่อนๆจะได้สามอันนี้หมดแหละนะถ้าเกิดเปิดครบอันนี้นะก็คือเปิดแผ่นป้ายครบเก้ารอบนะครับผมเก้ารอบใช้เท่าไหร่อันเนี้ยเก้ารอบนะยี่สิบสี่นะครับผมยี่สิบสี่ก็คือเปิดแผ่นป้ายหนึ่งก็เอาเก้าคูณยี่สิบสี่ไปนะครับผมก็ถ้าเอาเก้าคูณยี่สิบสี่ก็สองร้อยสิบหกตัวของแผ่นป้ายนะก็เป็นสองร้อยสิบหกตัวเหล้านะครับผมตัวเหล้าคูณสิบก็ประมาณสองร้อย สองพันหนึ่งร้อยหกสิบหยกม่วงนะ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบหยกม่วงตีเป็นอ่าหยกม่วงสิบอันนะครับอ่าอย่างที่ผมบอกไปนะหนึ่งอันสิบหยกม่วงก็คือสามสิบบาทนะครับผมแล้วก็คูณสามสิบนะประมาณ หกพัน นะครับผมโชคร้ายที่สุดนะครับคืออย่างที่ผมบอกอ่ะมันมันมันน่าจะไม่ถึง หกพัน หรอกเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะเพื่อนๆก็น่าจะแบบเอ้ยคือมันไม่น่าจะออกแบบอ่าสองร้อยสิบหกรอบอะคือดีป้ายไปเรื่อยๆอะอันนี้เออนี่คือกรณีรีบนะกรณีรีบที่แบบเอ้ยไม่เอาฉันจะเอานะกรณีรีบนะครับผมไม่รอพวก quest รายวัน talisman แล้วก็ encounter นะอันนี้ไม่รอก็คือมันจะลดไปได้หนึ่งแผ่นป้ายเอ้ยหนึ่งหนึ่งรอบหนึ่ง turn นะก็จะเหลือประมาณเก้ารอบนะครับเอ้ยจะเหลือประมาณแปดรอบจากเก้ารอบนะซึ่งเก้ารอบเนี่ยในช่วงระหว่างเก้ารอบอะเพื่อนๆน่าจะได้ตัวของ Bamboo Shoot อยู่ในตัวไอ้พวกนี้ด้วยนะประมาณสิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่จำนวนนะสูงสุดก็สี่สิบห้านะที่เคยเจอเป็นคนบอกนะครับผมก็มันน่าจะไม่ทำให้เพื่อนๆเกลือขนาดหรอกนั้นหรอกเนาะ <laughs> หรือแบบเออถ้าเกิดไม่มีอย่างนี้จริงๆก็รีเถอะนะครับนะโอเคยังไงก็เป็นกำลังใจให้คนที่อยากได้ skin นะซึ่งถามว่า skin สามตัวนี้มีเอฟเฟกต์พิเศษไหมไม่มีนะครับผมไม่มีนะไม่มีนะครับผมเป็น skin สวยนะครับผมอย่างเดียวเลยนะครับผมที่ผมดูก็คือ เอส อาร์ เหมือนเดิมนะอ่าเราไปดู skin กันหน่อยนะ
盛りの花も夢幻に過ぎませぬ。
อันดับแรกเอส พีอิบารากิโดจิ นะครับผม skin สวยไหมนะสวยนะครับผมสวยสวยยอมรับว่าสวยเลยนะ
なかなかこの騎士誠に強力であるぞ。
เนี่ยสวยสวยไหมสวยสวยนะอันนี้ผมผมอยากได้นะแต่ว่าช่วง
旅の終着点は大江山なのか。
ช่วงนี้เคสเยอะเหลือเกินนะครับผมเติมไม่ทันจริงๆนะครับผมไม่ไม่ทันจริงๆนะ
なかなか言うことを聞かん。この騎士
อ่ะ ต่อไป เอส เอสอาร์นะครับชูเทนโดจินะครับ
誠に強力である。
俺様の名を知らぬ者など。
ผม อ่า skin นี้นะ
この世にいない。時は近くに立つんじゃねえ。
แล้วก็ต่อไปนะครับ เอส เอส อาร์ พ่อโมนะครับ ย้ำว่าพ่อโมไม่ใช่แม่โมนะครับผมเป็นพ่อโมนะครับผม
私の本当の姿を見てみたい。
愛か。
เพราะว่าอะไร เพราะว่าเสียงผู้ชาย
私の真の姿を
怖がらなくていい。
ถามว่าเสียงเสียงญี่ปุ่นนะครับผม
見たいか。
ของคุณเมื่อกี้นะครับผม เสียงญี่ปุ่นนะครับผมรอยมัสแตงนะครับผมนะ
たとえ姿が変わっても
รอยมัสแตงนะครับผม
心 は変わらないものです。
Full Metal Alchemist นะครับผม ก็มาสอง skin นะ skin ที่แล้วก็รอยมัสแตงนะครับ
愛か。
อันนี้ก็รอยมัสแตงนะครับผมก็สำหรับใครที่เป็น
たとえ姿が変わっても心は変わらぬ。
แฟนคลับก็อย่าลืมมาอุดหนุนก็ได้นะครับผม
怖がらなくていい。
ไม่แพงไม่แพงนะ <laughs> โอเค เราไปดูอัปเดตที่สามกันเลยดีกว่าครับ อัปเดตที่สามนะ เป็นตัวของ Kagome Wish นะครับผม อีเวนต์นะ อ่า เดี๋ยวก็เป็น skin ตัวนี้นะ ไปดูกติกาก่อนเลยนะครับผม ในระยะเวลากิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดจนถึง ยี่สิบสาม นะครับผม หนึ่งอาทิตย์นะ ถ้าเกิดเราได้ Talisman Pass เข้า หกสิบ นะครับผมจะได้ Free Wish Attempt นะครับ Daily นะ ใช้ หนึ่ง Voucher นะครับผม เพื่อแลก Free Wish นะ แต่ถ้าเกิดเรามีคาโกเมะ skin นะครับผม skin ตัวของอ่า S เอส อาร์ เมงเรกิเนี่ยก็จะได้ สองร้อยสิบ skin token นะ แล้วก็ตัว Voucher ที่ไม่ได้ใช้นะครับผมในช่วงระยะเวลากิจกรรมนะ จะถูกเปลี่ยนเป็น ห้าสิบ เจดธรรมดานะครับผม โอเค อ่า ก็มันจะวนไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะแบบกดกึ้งแล้วก็นึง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 นะให้เราวนนะครับผม ก็ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้คาโกเมะนะ ห้า skill ดารุมะนะครับผม สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ พี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เกรดดารุมะนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือสามนะ แสน coin ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ Mystery Amulet ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มากที่สุดก็คือ หนึ่งแสน coin นะครับผม มากที่สุดเลยนะ อ๋อ การันตีได้หนึ่งรางวัลแน่ๆนะครับผม ที่คนหวังๆกันว่าน่าจะเป็นแบบ เออ ชาดารุมะนะ หรือจะเก็บไว้ เก็บบัตรไว้แล้วก็ไม่แลกนะครับ ตัวคาโกเมะผมก็มีอยู่แล้วแหละนะ ก็คงไม่เอาแล้ว ผมอ่าได้ไปงั้นแล้วก็เอาบัตร skin มาก็ได้นะ โอเค น่าได้นะครับผม อ่า Talisman Pass ก็อันนี้นะ ให้ได้หกสิบนะครับผม ที่นี่นะ เนี่ย หกสิบ นะ ก็จะได้ Free Wish Attempt นะ มาหนึ่งใบนะครับผม ตัวใบนี้นะ หรือ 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 นะครับผม Wish Voucher ซื้อได้นะครับผม แค่สิบหยกม่วงนะครับ สามสิบบาทนะครับผม สามสิบบาทเลยครับพี่ สามสิบบาทนะ ก็เอามาสุ่มกันได้นะ โอเค ต่อไปกิจกรรมสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายก็คือตัวของเขตของเต้ากบมาอีกแล้วนะ นี่ครับ ฟ็อกเลตเลียบเลต นะ อันนี้ผม refresh ก่อนนะครับผม เพื่อให้หนูกบโผล่ขึ้นมานะ ฮัชชา ฮิกังบานะฟล็อก มีคิดสื่อฟล็อกและฮิกังบานะฟล็อกนะครับผม อ่า ก็อย่าลืมมาทำกันนะ เป็นแค่ตัวของ อันนี้ก่อนนะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นโอโบโรคุมะนะครับผม เหมือนเดิมนะ เป็นกิจกรรมที่วนเกือบทุกรอบนะครับผมที่มานะ โอเค กิจกรรมคร่าวๆนะครับ ก็อัปเดตก็มา สี่ อันนะครับผม สำหรับ patch รอบนี้นะ ก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมสนับสนุน ตัวของเฟสสองนะครับผมของตัว Heian Food Fest นะแล้วก็ skin ใหม่นะครับของเจ้า อิบารากิโดจิ เอส พี นะครับผม เอส เอส อาร์ ทาโมโมโนมาเอและ เอส อาร์ ชูเทนโดจินะครับผมก็ใครที่อยากจับจองก็ ไปสุ่มกันได้นะ ที่ร้านค้าเฟส ซองเลยนะครับผมซื้อแอมโบเซียคือ เอาง่ายๆยังไงทุกคนอะ อ่าถ้าไม่รีอะถามว่าจะได้ไหม ได้อะได้แต่ดวงแบบดวงต้องดีมากๆอะ คือแบบ สี่สิบห้า คือมันรีได้ทั้งหมด ถึงตั้งแต่เนี่ยสิบเอ็ดถึงสามสิบอะก็คือถ้าเกิด สิบสามวันอะ ถ้าแบบสิบวันอะเพื่อนๆได้แบบ เนี่ย สี่สิบห้า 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 สิบวันสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยได้แน่นอนครับได้แน่นอนแต่จะได้หรือเปล่าขนาดวันแรกผมยังเกินเลย <laughs> อ่ะโอเคก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมก็สำหรับใครที่ อยากได้ skin ของเจ้า เอส พี อิบารากินะหรือว่าตัวของ S เอส อาร์ ชูเทนโดจิหรือ skin เอส อาร์ โทโมโนเอนะก็ขอให้ได้นะครับผม ผมก็อยากได้ เอส พี อิบารากิเหมือนกันนะเนี่ย เอาไงดีวะ <laughs> ก็แบบเออหนึ่งแผ่นป้ายมันก็ยี่สิบสี่นะเออไม่ยี่สิบสี่นะสองร้อยสี่สิบนะนะครับผมโอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม subscribe ให้กับช่องของผมและคลิปของผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับกดไลค์ด้วยนะบ๊ายบายสวัสดีครับ